ตีปีกไก่เนาะไม่ตีบะถือแล้ว เรียบร้อยหยดกินน้ำมักไม่ก็ได้หรออ๋อเดียวเลยขคณะกรรมการ

Cái này có mà can không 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 không